ปิดตำนานนายจันหนวดเขี้ยว ต้องบอกว่าหลายท่านคงจะทราบดีนะคะ เสียชีวิตกระทันหันในวัย สี่สิบเก้า ปีค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมเพจดาราภาพยนตร์นั้นนะคะ ได้แจ้งข่าวถึงการจากไปของหนุ่มโดยระบุเอาไว้ว่า เรื่องเศร้าคนดัง ปิดตำนานนายจันหนวดเขี้ยว แฮชแท็กจรัญงาม แฮชแท็กบูบเสียชีวิตขณะทำงาน สิริอายุ สี่สิบเก้า ปี ช็อกวงการมาก กับการจากไปกระทันหันในครั้งนี้แฟนคลับคงจะทราบดีนะคะว่าสำหรับเจ้าตัวนั้นมากบทบาทจริงๆแล้วค่ะ และได้เสียชีวิตไปในช่วงเย็น เพราะว่าอาการวูบแล้วก็เสียชีวิตทั้งที่เมื่อช่วงเที่ยงนั้น ของวันที่ ห้า ตุลาคมเขายังโพสต์ เฟซบุ๊ก และคลิปตัวเองขณะกำลังทำงาน เป็นช่างต่อเติมบ้าน แฮชแท็ก บ้านระจันโฮมสเตย์ ได้ไม่นานหลังจากช่วงเย็นมาก็พบว่าเจ้าตัวนั้นเสียชีวิตกระทันหัน ซึ่งล่าสุดนี้นั้นนะคะก็ต้องบอกเลยแหละค่ะว่าหลายคนเองคงจะทราบดีนั้นนะคะ ผลงานล่าสุดของเขาคือหมอหลวงทางช่องสามค่ะ ที่ยังไม่ได้มีกำหนดออนแอร์เลยด้วยซ้ำ และผลงานที่กำลังออกอากาศตอนนี้ก็คือ ชาติพยัคฆ์คมนักเลง ของค่ายโคลีเซียมฟิล์ม มีโปรแกรมออกอากาศ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ทางช่องเจ็ดสี แฮชแท็ก สื่อดี สังคมดี ดาราภาพยนตร์ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ
I don't deny.